สำหรับการใช้งานหน้าจอทัชสกรีนก็จะมี 3 แบบนะคะ แบบแรกก็คือปัดจากล่างขึ้นบนเพื่อดูเมนูค่ะ ก็จะมีก้าวเดินข้อความนอนหลับนะคะ สุขภาพออกกำลังกายสภาพอากาศค่ะ สำหรับออกกำลังกายก็มีหลายแบบเลยนะคะ มีทั้งเดินวิ่งปั่นจักรยานค่ะ ถ้าเราต้องการจะย้อนกลับก็ให้ปัดจากซ้ายมาขวานะคะ มาดูที่หน้าต่อมากันค่ะ ก็จะเป็นเพลงความสว่างกล้องนะคะ นาฬิกาจับเวลาไฟฉายแล้วก็อื่นๆค่ะ แบบต่อมาก็คือการปัดจากบนลงล่างนะคะ ก็จะมีเมนูพวกไฟฉายเปิดปิดสั่นค่ะ สภาพอากาศ ปรับเพิ่มลดแสงนะคะ แล้วก็แบบสุดท้ายคือการปัดจากซ้ายไปขวาหรือว่าขวาไปซ้ายเมื่ออยู่ที่หน้าโฮมนะคะ จะมีการก้าวเดิน การแทร็กการนอนหลับ แล้วก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ สำหรับนาฬิการุ่นนี้จะดีตรงที่มีเมนูภาษาไทยนะคะ นอกจากนี้ยังรองรับการแจ้งเตือนภาษาไทยค่ะ แล้วก็สายเรียกเข้าภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวปอยจะทดลองส่งข้อความเป็นภาษาไทยเข้ามานะคะ นี่ค่ะ ปอยทดลองส่งข้อความมาก็ขึ้นแจ้งเตือนเป็นภาษาไทยนะคะ